เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หาเกมเล่นเช่นเคยก็
呼びました？
มาเจอเกมนี้เนี่ยเป็นเกมใหม่นะนี่ แต่ก็เป็นเซิร์ฟของญี่ปุ่นครับเกมนี้เนี่ย
正確に突き通してやる。
ไป
うん。
แล้วก็
準備できたか。
มันมีตัวละครให้เราเลือกนะ มี4ตัว แต่ตัวผู้ชายก็มีแค่ตัวเดียวก็ เอาตัวนี้ละกัน นี่ เฮ้ย แต่ว่ามันก็เปลี่ยนหน้าได้ด้วยนะ เอาวะ เดี๋ยวมาหาหน้าที่เหมาะๆเลย เฮ้ย อันนี้ผมว่าได้ว่ะ ผมยาว แล้วก็โห นี่ต้องแบบนี้โคตรเฟี้ยว โห แล้วก็มีสีผิวด้วยนะ แล้วก็เหมือนเดิม อันนี้ก็เส้นผมหรอ แล้วเมื่อกี้ผมเลือกเป็นคนผมยาวก็ มันปรับเปลี่ยนได้นะ แต่ก็เอาผมยาวดีกว่าวะ ตอนนี้ก็แต่งเสร็จเรียบร้อยเลยครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าผมนะ นี่ เป็นไงล่ะ ผมขาวโคตรเฟี้ยว มา แล้วมันก็น่าจะมีแต่งแค่นี้เลยนะ แต่มันก็มีพวกสติกเกอร์ เป็นแบบเป็นลายบนหน้าด้วยครับ นี่ โอเค เรียบร้อย ไป เดี๋ยวมาลองเริ่มดู ผมแต่งตัวมาตั้งนานละ นี่
おい、
มาแล้ว
あの噂聞いたか？
อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องมันก่อนนะ
マナハイム沖にこの船よりずっと大きい海蛇がいるって噂だ。
はあ？
และมันก็ไม่มีให้ข้ามด้วยครับ
とんでもないこと言うな。
แล้วก็ดูไป
本当だってば。今日捜索船が出た理由もその海蛇を探すためだっていう話だぞ。
เฮ้ย แล้วก็ข้ามได้ละ แล้วก็ดูแล้วก็ดูให้จบเลยแล้วกัน
座礁するぞ。
แล้วเรียบร้อย เรือเราไปชนกับก้อนหิน หายแล้วอยู่กลางทะเลแบบนี้ และนี่ไง แล้วก็มีพวกสัตว์ประหลาดขึ้นเรือว่ะ เฮ้อ โดนกัดแล้ว แล้วเราอยู่ไหนวะ เฮ้ย และนี่ไง ตัวที่ผมแต่งมาเมื่อกี้เนี่ย มาแล้ว เจอกับบอสซะหน่อย เราก็ต้องเป็นบอสเลยครับจังหวะนี้เนี่ย
おお、神はいずこに。
นี่ และนี่ไงบอสกำลังแบบฝึกเล่นอยู่นะ เอาวะ แล้วก็ตามมันไป มันก็จะสอนเราเล่นนะ แล้วฟันไป บังอาจมาขึ้นเรือเรานะ
そこの君、
ใครอนุญาตกัน
命だ。
โอ้โหและผมขาวนี่โคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เด่นกว่าใครเลยนะ เอาเรื่องจัดเลย ฟันไป นี่
また来やがった。ああ、
โอเค แล้วก็เริ่มใช้ skill ละ
助けて。
แล้วหลายตัวเกิน มีอีกปะ นี่ครับ เอาดิเฮ้ย
見ろよ、あれ、まだ残ってるぞ。
แล้วก็ถึงฉากบอสมาละ หรือว่าบอสมันจะเจอกับเรายังไงนะ โอ้โห และบอสมัน ทำอะไรเราแทบไม่ได้เลยว่ะ เรานี่ก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ตายไปซะสัตว์ประหลาดใช่ไหมเฮ้ย อะไรวะ ไม่บอกว่าเมื่อกี้ไม่ใช่บอส เฮ้ย ตัวใหญ่อย่างนี้ โอ้โห เฮ้ย นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย เอาว่ะ มีสัตว์ประหลาดอีกตัวอยู่ใต้น้ำแล้วเราก็ ตกเรือเรียบร้อยครับแล้วก็ตายจบเกมไม่ใช่ เฮ้ย โอเค ผมว่าผมมาฟื้นตรงนี้ชัวร์ และนี่ไง สภาพเรานะ เฮ้ย มีสาวสวยมาเจอว่าสภาพเรานะตกเรือมาเลยก็ โดนสาวสวยช่วยเลยเอาดิ เฮ้ยตื่นแล้ว ที่นี่มันที่ไหนกัน เฮ้ยเอา โอ้โหแล้วก็โผล่มาอย่างนี้เลยแล้วก็พวกนี้ก็น่าจะเป็นผู้เล่นอื่นนะ ตกใจหมดเลย
大丈夫？さあこっちへ。
มาแล้วก็ตื่นมาก็มี quest โผล่มาละ
ポーション分けてあげる。
แล้วก็กดไป
あなた、怪我はない？どこから来たのかわからないけど、とりあえずこのポーションを受け取って。
และชุดที่ผมใส่มาก่อนหน้านี้มันหายไปละตอนนี้ก็ มีแค่ชุดทั่วไปนะ ตอนแรกนี่แต่งมาอย่างสวยเลย วะ ตอนนี้มันให้เราไปปราบ monster ป่ะหรือว่า ไปไหนเนี่ย ไปขึ้นต่อวะ นี่ อย่างนี้มารับ quest ชัวร์
うわあ、びっくりした。どちら様って、
เดี๋ยวผมข้ามดีกว่านะมันก็ skip ได้อยู่ก็ข้ามไป
君は、おお、我が命の恩人じゃないか。
もし君の活躍がなければ。
แล้วก็ได้เสื้อมาด้วย แล้วก็กดใส่ไปเลย เดี๋ยวมาดูว่า quest ต่อไปจะเป็นอะไรนะ แล้วก็แค่กดไปครับตรงนี้เนี่ย มันก็จะดำเนินการเอง
おお、おっと、
ตอนนี้อยากรีบไปสู้ละ
レスキバ殿は対岸の見張り小屋に行ったはず。
เฮ้ย ตรงนี้ต่อ
いらっしゃい。シャルマンさんには会った？
ได้ยัง
え？あなたが例の謎の戦士だったなんて。単身でたくさんの魔物救出された兵士たちが丘の下で手当てを。
เอาว่าแต่ที่ผมว่าน่าจะให้เราไปสู้แล้วนะ มันก็มี quest มาละ ไหน เฮ้ย เอาโอ้โห เรียกมาช่วยคน จบแล้ว quest เรานึกว่าแบบไปปราบ monster อะไรอย่างงี้ ไปปราบพวกสัตว์ประหลาดนะ แล้วก็ช่วยคนไป อะไรก็มือใหม่ก็อย่างนี้แหละ โอเค เสร็จแล้ว2คน
え？気をつけて。まだ傷が治りきっ。
อันนี้06ก็ monster ปะ เฮ้ยเจอแล้ว เมื่อกี้มันมาโจมตีเรือเราใช่ปะ อย่างนี้คือล้างแค้นเลย เอาไปกิน ได้ไง ไอ้พวกนี้ไม่ขนามือเราครับ ระดับเราต้องบอสเลยนะ นี่ โอ้โห แล้วก็ตายง่ายเกิน มา เดี๋ยวก็รีบฟาร์มเลยแล้วกันนะ เสร็จละ ไปไหนต่อ
すごい。もしかして、
เกมนี้เนี่ยมันก็มีพวกสัตว์ขี่ด้วยนะ
あの神託。
พวกม้าแล้วก็พวกเสือแล้วก็หมีอะไรงี้ครับ อย่างเยอะเลย นี่ อ๋อ และข้างหลังนี่คือลูกน้องเราใช่ปะ อะไรก็เป็นแบบเป็นหัวหน้าไง
馬には乗れるわよね。
เฮ้ย อย่างนี้เอาม้ามาให้เราชัวร์ว่ะ
おとなしい子だから大丈夫。
นี่ไงเราขี่ม้าแล้ว
マナハイム。
ไปไหน
あそこに見える城の名前よ。主神オーディンが人間に与えた憩いの地なの。
โอเค และผมไปเมืองหลวงว่ะ เอาดิ
自由を愛する冒険家、
เราเข้าเมืองหลวงมาแล้ว
勇敢な戦士たち、声を張る商人に、忙しそうな鍛冶職人。どう？素晴らしいと思わない？
และภาพนี่อย่างสวยเลยนะอันนี้มันก็เป็นเกมมือถือครับ
はい、ここよ。
แต่ผมก็เช่นเคยก็เอามาเล่นในคอมนะ
マナハイムへようこそ。
แต่ภาพสวยจริง มันก็น่าจะปรับสุดนะ โห และแต่ละตัวครับ มันขี่ตัวอะไรกันบ้างวะเนี่ยดูดิ มีขี่นกกันโคตรเฟี้ยว โอ้โห พวกนี้ก็ขี่ม้า และนี่กวาง โอ้โหเยอะจริง เดี๋ยวมาดูสัตว์เลี้ยงเราครับว่าผมจะได้สัตว์เลี้ยงอะไรบ้างนะ
ね、すぐ着いたでしょ。私たちはこれからマナハイム戦士アシェラットさんは兵営にいるわ。緊張しなくて大丈夫よ。
เดี๋ยวว่ากดทำ quest ก่อนแล้วกัน แล้วก็ดูแต่เดี๋ยวนะว่าผมจะได้ตัวอะไรมา นี่ และเมื่อกี้ผมน่าจะได้ม้ามาเลยนะ แล้วทำไมยังวิ่งอยู่วะ โหดูดิ อันนี้หมูปะ โคตรเฟี้ยว สัตว์เลี้ยงนี่เยอะจริง ผมต้องได้แบบตัวเทพๆบ้างแล้ว
まだ何の手がかりもつかめていないとは。
เอาวะบอสใหญ่โกรธ
近海で起きた事件なんだぞ。こんなありさまで我々がマナハイムを守護する戦士団だと言えるのか。
申し訳ございません、アシェラッド様。全力を尽くして捜索していますが、目撃者の証言がデタラメばかりで。
その目撃者を連れてきました。
ご苦労だった、レスクバ。
นี่เรามาแล้วว่ะ
君は初めて見る顔だな。
บอสใหญ่ต้องเจอเราเป็นไงล่ะ
うん。それは本当か？悪臭を漂わせる腐った木のような魔物に、船よりも巨大な信じられない話ばかりだが。
ตอนนี้ผมน่าจะได้นี่มาครับ น่าจะโดนจ้างวานมานะ ก็ ให้เราไปทำ quest ครับ นี่ แต่ก็ดีผมจะได้มีพวกสัตว์ดีๆบ้างนะ โอ้โห ดูแต่ละคนโคตรเฟี้ยว อยากมีบ้างเว้ย แล้วก็ไปเดินรับ quest ก่อนนะ อยู่นี่
またいらっしゃると思ってましたよ。
นี่ quest อะไรเนี่ย มันให้เราทำอะไรวะ แล้วก็เป็นพวกภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ด้วยเนี่ย อ๋อ โอเค
ポーションは必需品だ。十分な数を警告。君が城門を出て道に沿って進めば。
แล้วก็ใส่ไป แล้วก็ได้หมวกมานะเมื่อกี้เนี่ย มันก็จะเพิ่มพวกเลือดแล้วก็พวก status อะไรอย่างงี้ครับ ไปต่อ เดี๋ยวเราก็ไปแบบรวดเร็วเลย
前でジャンプしてぶら下がったら。
よくやった。上出来。さて、それじゃイノシシ狩りに行くとするか。
เฮ้ยผมได้นกแล้ว
奴の鋭い牙に刺されないようにくれぐれも気をつけろよ。
และนี่ก็คือนกคู่ใจเราโห โอเคเลยก็มาฟาร์มตรงนี้ต่อนะ ฟาร์มเวลต่อครับ แล้วตรงนี้ก็มีช้างด้วยนะช้างแมมมอสเนี่ย แล้วก็เลเวลยังน้อยน่าจะฟาร์มพวกหมูพวกนี้ก่อน เอามัน แล้วเสร็จละ มารับอะไรต่อ
おお、実にする。それはそうと、
นี่ผมข้ามเลยนะเราก็จะได้ไวๆครับ
本当に。
เฮ้ยนี่ไงโห เราขึ้นนกเราเลยว่ะแล้วก็บินมาเมืองหลวงนะ เอาเว้ย แล้วก็ไปรับ quest ต่อชัวร์ quest อยู่ไหน แล้วผมนี่ยังขี่ม้าอยู่เลย มีม้ากับนกนะ
おお、君か。マナハ、城壁を積んでいるスバジルは。
ไปต่อครับ โอ้โห ดูสัตว์เลี้ยงพวกนี้ดิข้างหน้าเราก็น่าจะเป็นเสือนะแต่ว่าตัวอะไรวะ โคตรเฟี้ยวอ่ะ แต่ก็ต้องเป็นตาเราบ้างครับที่แบบมีตัวดีๆนะ นี่ ไปออกลุยต่อครับแล้วก็จะได้เทพเท่บ้างนะ Let's go เดี๋ยวไปตะลุยกันครับ และนี่อะไรเนี่ยมี quest ให้เราใช่ปะ มีสีแดงๆให้กดนะ เฮ้ย และมีจดหมายเราด้วย ได้ของมา โอ้โห และนี่ก็ของอย่างเยอะ ผมได้อะไรมาบ้างวะเนี่ย แล้วก็มีไข่ด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ไข่อะไรวะ เอาเรื่องอยู่นะ อันนี้ผมรู้เลยว่ามันไอ้นี่ได้ครับมันปรับสีได้นะ อันนี้สีมันก็จะออกเป็นแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวพอสีนี้ปุ๊บดูดิ สีมันก็จะสดใสขึ้นนะ มาลองใช้แบบนี้ด้วยแล้วกันครับโอ้โห และภาพดูสวยขึ้นเลย มาแล้วก็ปราบไป ไอ้พวกนี้บอกเลยว่าไม่ขนามือเรา นี่ไง บอกเลยว่าแค่โล่ก็พอละเอาโล่แล้วก็ฟาดหัวมันเนี่ย นี่ แล้วก็ฟาร์มไป10ตัว เดี๋ยวผมจะไปพายนี่ต่อแล้วกันครับพาไปชม map นะ แล้วก็ผมจะพาทัวร์ด้วยนะ จะดูว่า map นี้มันจะมี map แบบไหนบ้างนะ นี่มาลองดู เดี๋ยวเราก็ค่อยฟาร์มก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวพวกนี้ก็ขยันฟาร์มเกิน ดูดิ มันก็ตีพวก monster อยู่นะพวกสัตว์ประหลาดเนี่ย ตรงนี้ก็มี แล้วคนก็อย่างเยอะ ตรงนี้แหละวันนี้โอ้โห แล้วมีนกบินมาด้วย ไอ้พวกนี้มันเทพจริงว่ะแสดงว่าน่าจะเล่นมาหลายวันแล้ว แต่ผมเพิ่งมาไง นี่ ไปไหนก็เจอแต่คนฟาร์มนะ แต่เราก็มัวแต่เล่นครับ เอาไป ไปดูต่อแล้วก็มาสำรวจนะเผื่อว่าเจอของดีอะไรงี้ เราก็จะได้อัพเวลไวๆ แล้วตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หรือว่าเมืองมันเป็นแบบนี้อยู่ละ มีพวกต้นไม้แล้วก็มีแบบมีไฟด้วยนะ ได้เวลาจะใช้งานนกเลยครับนี่ไง เอาว่ะนี่มันเป็นนกฮูกปะ แล้วก็หมีต่อ โห แล้วแถวนี้คือตัวอะไรวะเนี่ย แล้วพวกนี้ก็ฟาร์มอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยฟาร์มครับ โอ้โหแล้วก็มีงูด้วยนะ เอาดิ แต่นี่ตัวอะไรวะ โอ้โหแล้วผมตีมันไม่ไหวครับเลเวล9นี่จะต่างมากนะ และเลือดผมนี่คือลดอย่างไวแล้วก็ไปดีกว่า ไอ้พวกนี้ก็เทพเกิน เลเวลก็น่าจะเยอะเลยครับไป เดี๋ยวเราก็ไปสำรวจต่อ ผมเจอประตูมิติว่ะ และมันก็โคตรใหญ่เลย ไปลองดูซิ ผมว่ามันน่าจะไป map อื่นไม่ก็ไปตีบอสอะไรอย่างงี้เนี่ย โอ้โห แล้วก็มีคนด้วยนะ ไอ้พวกนี้นี่จะอยู่เป็นกิลด์เนี่ย นี่ แต่เราก็ไปดีกว่าครับผมก็มาสำรวจนะ มาลองปีนเขาเล่นดู ขึ้นไปพอผมขึ้นจากที่สูงเนี่ยแล้วก็ สามารถบินได้นะเฮ้ย แล้วผมเจอของดี เจอกล่องด้วยครับเอาว่ะมาปีนเขาเล่นเลยก็เจอของดีเฉยเลย นี่ไง เปิดเลยสิ เอาว่าได้เวลาที่เราจะเป็นจอมมารแล้วเจอของดี ฟึบ ได้อะไรมาวะ โหได้อะไรวะเนี่ย แล้วก็ปีนเขาต่อไปได้เลยนะ เดี๋ยวมาลองเปิดดู ผมได้นี่มาว่ะได้การ์ดสัตว์เลี้ยงมา แล้วก็ข้ามเลยเฮ้ยผมได้ตัวอะไรมาวะ เมื่อกี้ได้เห็นมีปีกนะ อย่าบอกว่าตัวบิน ตอนแรกผมก็มีนกฮูกอยู่ เฮ้ยเอาว่าเฮ้ย ตัวอะไรวะ โคตรสวย เอาว่ะแต่ผมกดใช้เลยนะเดี๋ยวมาลองแบบมาลองบินดู จะดูว่ามันจะบินท่าไหนกัน แต่ก็ปีนต่อไม่ได้ละทางนี้เนี่ย เอาเรื่องว่ะมาปีนเขาเล่นแล้วก็ได้สัตว์เลี้ยงเฉยเลย Let's go ดูมันดิ น่ารักเกิน นี่แล้วก็ปีกนี่เหมือนผีเสื้อ และพอดูข้างหน้าดูจากตามันก็เหมือนแบบนกฮูกนะ แต่มันก็บินได้แค่นี้เลยครับพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ย แล้วก็โดดจากที่สูงแล้วก็ มันก็จะบินนะไปขึ้นหลังมัน เดี๋ยวมาลองสำรวจแถวนี้ต่อจะมีอะไรให้เราสำรวจต่อปะ อันนี้เลเวลผมก็ยังน้อยนะมันก็ยังไปไหนไม่ไกลครับ แถวนี้ก็ยังมีคนฟาร์มว่ะ อะไรก็แสบตาเกินผมไปดีกว่านะอะไรก็กลับบ้านครับ ไปเลยขึ้นสัตว์เลี้ยงเรา นี่ มา แล้วผมก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเลยนะเป็นในตัวเมื่อกี้ครับไม่รู้ว่าตัวอะไรอะ แต่ก็เฟี้ยวอยู่ แล้วก็ตัวขี่ก็มีผมขี่หมีนะ มันก็ไม่ค่อยเทพเท่าไหร่ครับมันก็จะมีพวกสัตว์เทพๆกว่านี้นะแต่ผมก็เพิ่งเล่นไงก็มีแค่นี้เลยครับมันก็ใช้ได้อยู่ แล้วก็ขี่ได้อยู่นะ นี่ โดดไป เป็นไงล่ะหมีเราก็ตึง มาแล้ววันนี้ก็ตามนี้แล้วกันครับสำหรับเกมนี้ก็มาลองเล่นได้ก็สนุกดีเราก็ค่อยหาเล่นต่อครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะเราก็ค่อยเจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายครับไปละ